10ไปเอาพระไม้จากกัมพูชาหลวงปู่ได้พาลูกศิษย์ไปกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งในการไปครั้งนี้มีลูกศิษย์ใหม่จากบ้านตารางสวายตำบลกำเม็ดอำเภอขุขันธ์ไปด้วยหนึ่งคนชื่อนายพลแหวนเงินโดยให้เป็นผู้สะพายย่ามสะพายบาทให้พระผู้ที่ไปในครั้งนี้นอกจากพระบัวพันธ์กับสามเณรเต่าสามเณรแดงเป็นผู้ติดตามเช่นเคยพอลงไปในเขตประเทศเขมรก็ดิ่งตรงไปที่ป่าลึกแห่งใหม่ที่ไม่เคยไปมาก่อนเดินทางไปประมาณ11วันอาหารการขบฉันเป็นเผือกมันที่มีอยู่ทั่วไปบางครั้งท่านก็รูดใบไม้ให้ฉันแต่ก็รู้สึกอิ่มไม่เหน็ดเหนื่อยคงมีกำลังวังชา หาแข็งแรงเหมือนปกติเดินผ่านป่าดงทึบที่มีแดดครึ้มแทบมองไม่เห็นดวงอาทิตย์พอถึงเที่ยงวันหลวงปู่พาหยุดพักข้างๆทางทุกวันเป็นการหลบให้ทางสัตว์ร้ายเช่นเสือหรือหมีที่มักจะเดินตามทางช่วงเที่ยงวันพอบ่ายหน่อยก็ว่าสัตว์ร้ายต่างๆผ่านไปแล้วและได้หยุดพักพอมีกำลังออกเดินทางต่อเวลากระหายน้ำก็เอามีดไปตัดเครือไม้ขนาดใหญ่มีน้ำไหลออกมาได้ดื่มกันนับว่าธรรมชาติมีประโยชน์ต่อมนุษย์เรามากถ้าเรารู้จักใช้ชาวป่าจะรู้สึกดีว่าพืชไหนเป็นพิษและไม่เป็นพิษและสามารถกำจัดสิ่งที่เป็นพิษนำมาใช้เป็นอาหารได้รวมทั้งการนำมาไอ ใช้เป็นยารักษาโรคได้อีกด้วยแต่ทุกวันมนุษย์ได้ทำลายธรรมชาติเพื่อเป็นประโยชน์เฉพาะหน้าจึงทำให้ไม้ที่เป็นประโยชน์สูญพันธุ์ไปอย่างน่าเสียดาย เวลาประมาณบ่าย 4 โมงอากาศเริ่มเย็นลงความมืดเริ่มปกคลุมป่าเสียงสัตว์ป่าเสียงนกหลายชนิดรวมทั้งแมลงร้องกันเซ็งแซ่ระงมไปทั่วทั้งป่าชะนีส่งเสียงร้องอย่างโหยหวนสลับกับการคำรามของเสือโคร่งเจ้าป่าทำให้บรรยากาศที่เย็นอยู่แล้วยิ่งเย็นลงไปอีกหลวงปู่พาหยุดพักก่อกองไฟหาเผือกหามันมาเผาฉันกันเวลานอนทุกคนอยากจะนอนตรงกลางเพื่อนแต่การนอนกลางนั้นจะเป็นอันตรายมากกว่าคนที่นอนข้างเพราะเสือนั้นเวลาจะคาบคนไปกินมันจะคาบเอาคนนอนกลางเพราะถือว่าเป็นคนขี้ขลาดสะดวกในการคาบเอาไปกินก่อนนอนทุกคนจะสวดมนต์แผ่เมตตาไอ ห่อเจ้าที่เจ้าป่าและสรรพวิญญาณทั้งปวงในแต่ละคืนบรรดาลูกศิษย์จะผลัดกันนอนครั้งละ2คนที่นั่งอยู่ก็จะคอยเติมฟืนให้ไฟลุกอยู่ตลอดเวลาส่วนหลวงปู่ท่านจะนอนพักผ่อนผิงไฟจะลุกออกมานั่งบ้างในช่วงดึกที่อากาศหนาวจัดถึงแม้ว่าอยู่กลางป่ามีสัตว์ร้ายมากมายก็ตามแต่ก็ไม่มีเสือหรือสัตว์อื่นใดเข้ามาใกล้บริเวณที่คณะของหลวงปู่พักอยู่เลย เดินทางไปประมาณ11วันไปพบปราสาทเล็กๆตั้งอยู่กลางป่าเป็นปราสาทที่ปรักหักพังลงไปบ้างแล้วแต่ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีรอบข้างปราสาทมีต้นไม้ขึ้นแทรกติดกับหินศิลาแลงที่ก่อขึ้นเป็นตัวปราสาททำให้มีรอยร้าวอยู่ทั่วไปหลวงปู่ได้เข้าไปองค์เดียวเป็นเวลานานทีเดียวพอท่านออกมาได้ถือเอาพระพุทธรูปบูชาขนาดเล็กออกมาด้วยทุกคนได้ขออนุญาตหยิบดูเป็นพระพุทธรูปที่แกะจากไม้มีน้ำหนักเบาขนาดหน้าตักประมาณ3นิ้วหลังจากที่ได้พระพุทธรูปแล้วหลวงปู่ก็พากลับตามเส้นทางเดิม โดยพระพุทธรูปนั้นหลวงปู่เป็นผู้ถือจนกระทั่งถึงกระท่อมบ้านจะบกหลวงปู่จึงได้มอบให้พระบัวพันธ์ซึ่งพระอธิการบัวพันธ์ตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดบ้านโป่งในปัจจุบันได้ถือนำมาบูชาติดตัวอยู่ทุกวันนี้พักอยู่บ้านจะบกประมาณ 2-3 วันหลวงปู่ก็ได้เดินทางมาร่วมงานยกช่อฟ้าวัดหนองเชียงทูนอำเภอปรางกู่ซึ่งจัดงานทำบุญยกช่อฟ้าประมาณกลางเดือนมีนาคมพุทธศักราช 2529 อยู่ร่วมพิธีพุทธาภิเษกเป็นเวลา2คืนก็กลับมาพักที่วัดบ้านโป่งแล้วก็กลับไปที่บ้านจะบกตามเดิม